โครงการอัตลักษณ์ผ้าถิ่นจากผืนแผ่นดินกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ้าไทย มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ และมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย จังหวัดกำแพงเพชร ส่งเสริมให้ข้าราชการ ประชาชน แต่งกายด้วยผ้าไทยสัปดาห์ละสองวัน คือวันอังคารและวันศุกร์ ประชาชนจังหวัดกำแพงเพชรมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ แต่ละชาติพันธุ์มีความผูกพันกับผ้า ซึ่งแสดงออกถึงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เฉพาะ แต่ในปัจจุบันจังหวัดกำแพงเพชรยังไม่มีลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ร่วมของจังหวัด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรจึงร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกำแพงเพชร ผู้ทรงคุณวุฒิ สภาวัฒนธรรมจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการอัตลักษณ์ผ้าถิ่นจากผืนแผ่นดินกำแพงเพชร เพื่ออนุรักษ์สืบสานมรดกภูมิปัญญาผ้า ซึ่งเป็นสิ่งสะท้อนวิถีชีวิตของชุมชนและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยจัดกิจกรรมประกวดการออกแบบลายผ้าอัตลักษณ์ผ้าถิ่นจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งลายผ้าที่ออกแบบนั้นจะต้องมีความสอดคล้องกับความเป็นรากวัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชร มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดจำนวน ยี่สิบเจ็ด ผลงาน คณะกรรมการตัดสินการประกวดได้คัดเลือกลายผ้าจำนวน ห้า ลาย ได้แก่ ลายหินศิลาแลง ลายศิลาล้อมเพชร ลายน้ำไหล ลายกำแพงเลื่องชื่อ และลายกำแพงศิลา หลังจากนั้นสำนักงานสถิติจังหวัดนำลายผ้าทั้ง ห้า ลายสำรวจความพึงพอใจของส่วนราชการและประชาชนจังหวัดกำแพงเพชร ผลการสำรวจลายผ้าศิลาล้อมเพชรมีความพึงพอใจมากที่สุด ต่อมาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมอบรมการยกระดับผ้าจังหวัดกำแพงเพชรให้แก่ผู้บรรยาทอผ้าด้วยเทคนิคที่มีความสอดคล้องกับชาติพันธุ์ของคนจังหวัดกำแพงเพชรระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดและจัดพิธีส่งมอบลายผ้าอัตลักษณ์ผ้าถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรให้กับหน่วยงานกลางน้ำและปลายน้ำได้นำไปพัฒนาต่อยอดเกี่ยวกับการผลิตและแปรรูปผ้าไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการส่งเสริมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์และสร้างเศรษฐกิจฐานรากในระดับชุมชนและจังหวัดในขณะนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชรได้เสนอโครงการยกระดับผ้าภายใต้แผนงานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมในการนำลายผ้าศิลาล้อมเพชรมาพัฒนาเป็นผืนผ้าที่มีมาตรฐานการแปรรูปผ้าและเพิ่มช่องทางการตลาดเพื่อสร้างรายได้ให้กับภูมิปัญญาทอผ้าของจังหวัดกำแพงเพชรและส่งเสริมให้ประชาชนจังหวัดกำแพงเพชรร่วมกันสืบสานผ้าไทยของบรรพบุรุษต่อไป